ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยหลักร้อยเอ็ดครับผมอ่ะเจอกันวันนี้กับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะฮะ ก็ ยี่สิบสอง สาม สี่ ห้า วันที่ ยี่สิบเก้า ก็ขอบคุณคิวงานครับจากอ่าบ้านโนนสมบูรณ์ครับ ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะฮะสำหรับคิวงานรถแห่เรานะครับ เวลาเราทำอะไรเราทำเป็นคู่ๆครับ อ่า วิบากก็ต้องออกคู่ รถแห่ก็ต้องออกคู่ เมียก็ต้องเอาคู่อ๋อตัวทีนะฮะ ครับผม อ่า ตัวเนี้ยเราจะมารีวิววิบากมอเตอร์คอร์สหรือว่าบังลมนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งปั้นขึ้นมาครับ วันนี้จะมีสอง step สองรายการนะฮะที่ไม่เหมือนกัน รุ่นเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะอะไรมาดูครับผม อย่างเช่นคันนี้ครับผม คันนี้เป็นของพี่ชายอยู่ที่สุโขทัยหรือว่าพี่กิตนะครับ ตามที่ในคลิปเบื้องต้นที่เคยทำคลิปหลายๆครั้งเข้ามาก็วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์พอสมควรครับ แต่ว่าก็เหลือเก็บงานครับ เก็บงานคืออะไรเอ้ยอาจจะติดอ่าหน้าผากแครี่ป่าอะไรแค่ป่าของแกนิดนึงครับผมแล้วก็กาดโชคนิดนึงนะฮะอันนี้คือคันนี้น่าจะเหลือประมาณเนี้ย แล้วก็ผมไม่รู้ว่าแกชอบสีนี้หรือเปล่าสำหรับเรื่องเบาะนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปยั่วสวัสดให้คนน้ำลายหกน้ำลายสอ น้ำแตกก็ประมาณเนี้ยครับผม ครับผมอันนี้สำหรับเรื่องของพี่ชายนะอ่ะส่วนป้าป๋าครับขอบคุณป้าป๋านะที่รอได้ป้าป๋าก็น้อยใจครับเมื่อไหร่จะส่งให้กูครับที่จริงคันนี้เสร็จตั้งแต่สองวันที่แล้วสามวันที่แล้วครับ แต่ว่าอ่าคลิปก่อนมันไม่ใช่เบาะสีนี้นะฮะเป็นเบาะอีกสีหนึ่งผมกำลังทำหรือว่าออกแบบเบาะให้มันกลมกลืนกับสีโทนน้ำเงินครับ ก็เลยป้าป๋าว่าทำไมถึงไม่ส่งผมเลยว่าให้ผมออกแบบโทนเบาะก่อนครับผมแล้วก็อีกอย่างก็รอคิวด้วยกันครับว่าจะส่งพร้อมกันไหมครับตัวนี้ภาคเหนือครับตัวนี้ภาคกลางครับผมอ่าพูดง่ายก็กทมครับผมลำลูกกาอะไรประมาณนี้ก็ขออภัยนะป๋านะถ้าผมพูดผิดครับผมอ่าเจ้าพ่อตลาดสดครับ ข้อดีคือตัวนี้เป็นหัวฉีดครับผมอ่าแล้วก็สตาร์ทมือนิ้วจิ้มนะฮะจบเลยครับตัวนี้เป็นคาบูนะครับ ถามว่าคาบูต่างกันยังไงก็แล้วแต่คนชอบครับ ตัวนี้จะราคาถูกกว่า ห้าพัน บาทนะฮะตัวนี้เป็นคาบู ตัวนี้เป็นหัวฉีดครับผม แล้วก็ข้อแตกต่างก็คือท่อ ตัวนี้พี่ชายจากสุโขทัยหรือว่าพี่กินอ่ะอยากได้ท่อลอดล่าง แต่ป้าป๋าอ่ากทมให้ผมออกแบบให้เลย ผมเลยทำเป็นท่อขึ้นบนงวงช้างเนี่ยสังเกตดูมันจะไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะมาฟังเสียงกันครับ วันนี้ก็แค่ทักทายเฉยๆเดี๋ยวจะหาว่าหายหน้าหายตาครับผมแล้วก็ อ่าทักทาย เอฟ ซี เช่นเคยนะฮะนี่แหละเวลาออกคู่ๆเหมือนเดิมครับรถแห่ก็ต้องออกคู่ครับขอบคุณมากมาย เอฟ ซี ที่จองเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับยังฝากขายอยู่ครับผมล้านห้าไปเลยคันเขียวคันนั้นเก้าแสนห้าครับผมเอาไปเลยเดี๋ยวผมจะได้สิบสองล้อช่วยสานฝันผมหน่อยอันนี้จากการพิมพ์แล้วก็การพูดก็เหมือนกันครับก็คืออยากให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจด้วยนะฮะครับผมแล้วก็ซาเล้งพ่วงข้างเนี่ยเหลือประมาณห้าตัวหกตัวมั้งเนี่ย ครับก็ช่วงนี้ก็จะ บ้าเรื่องซาเล้งพ่วงข้างครับเพราะว่าคนใช้งานเยอะมาก ครับมันเป็นปัจจัยห้าแล้วตอนเนี้ย ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างนะบ้านที่อยู่ใส่เครื่องนุ่งห่มอะไรนะประมาณเนี้ยปัจจัยห้าคือ ซาเล้งพ่วงข้างต้องมีครอบครัวละหนึ่งคันนะฮะถ้าบ้านไหนไม่มีก็ถือว่า ยังขาดแคลนอยู่เนาะหรือคนมีตังค์เขาไม่ขี่หรอกเขาขี่เบนซ์ขี่ปาเจโร่ขี่ฟอร์จูเนอร์อะไรก็ว่ากันไปครับขี่วิบากอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ที่เนี่ยมันจำเป็นครับบางครั้งก็อาจจะ เก็บขยะ เอาเศษไม้เศษหญ้าอะไรไปทิ้งให้วัวให้ควายหรือว่าไปทิ้งประมาณนี้ก็คือใช้งานมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับพ่วงข้างนะฮะฝากไว้ด้วย เอฟ ซี นะมาเดี๋ยวจะพาฟังเสียงครับอ่ะพี่ชายก็อยากจะได้ยินเสียงตัวเองนะอันนี้คาบูครับ ตัวนี้ ขออนุญาตรับเครื่องครับ ตัวนี้เราเน้นการขับขี่ที่ใช้งานตามไร่นาหรือว่าไร่อ้อยอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยดูครับเนี่ย ตัวนี้คือ ปลูกถั่วครับขายเม็ดนะขายเมล็ดนะครับไม่ใช่ว่าขายฝักนะฟังให้ดี นะฮะเหตุผลที่ผมถามที่ผมเคยคุยกับลูกค้าบอกว่าทีมงานผมมาไม่ครบปลูกถั่วเอ้ยปลูกข้าวโพดเอ้ยปลูกหญ้าคิดเอ้ยปลูก ทำการเกษตรพูดง่าย ทีมงานก็เลยมาไม่ครบบางทีก็งานล่าช้าบ้างผมขออภัยนะเนี่ยอย่างนี้ก็คือปลูกถั่วครับขายเม็ดนะฮะ กิโลละเกือบหมื่นใช่ไหมหรือเท่าไหร่ประมาณนี้ ครับนี่ก็น่าจะได้หลายแสนนะอันนี้ ครับผมแล้วก็อย่างอัดฟางครับนน อ่าเดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวจะมาดูนี่นี่ฟางถ้าไหนอยากได้ก็สามารถสั่งได้ครับ อันนี้อันนี้แค่จิ๊บจอยนะครับอันนี้แค่นิดๆนะฮะ ส่วนโนนเก็บเข้าโกดังเยอะครับอันนี้ฝากไปด้วยไม่ใช่ว่า อ่าอันนั้นครับนี่โนน ครับท่วมหัว ครับเท่ากับตึก ครับผมนั่นแหละ เยอะนะฮะฟางอัดก้อนนะฮะสามารถสั่งได้ครับกับผมก็ได้น้องชายก็ได้หรือว่า เอฟ ซี ก็ได้หรืออ่าพรรคพวกผมหรือว่าญาติพี่น้องผมมีนะฮะคิวงานรถแห่ มี อ่าซาเล้งพ่วงข้าง เนี่ยมาดู เนี่ยมีนะฮะซาเล้งพ่วงข้างก็สามารถสั่งได้บางครั้งอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรบ้างจะทำคลิปตัวไหนจับจุดตัวไหนก็ฝาก เอฟ ซี กดติดตามนี่แหละเหตุผลก็คือหน้าร้านเรามีสินค้าเราได้ครับอะไรเรามีทำรถให้ทุกวันครับไม่เคยนอนอ่าหลับทับติดนะฮะทำทุกวันด้วยปกติวันอาทิตย์จะกินเล่นเที่ยวทุกวันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมวันอาทิตย์นะฮะมาดูนี่คันต่อไปเนี่ยก็คันนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะฮะครับผมล้านห้าผมว่าถูกมากเพราะว่าทำไปก็อยู่ประมาณสองล้านห้าคันนี้ก็สามารถอุดหนุนได้หรือว่าซื้อต่อได้ผมจะทำสิบสองล้ออยากได้สิบสองล้อนะฮะมาคันนี้เป็นของป้าป๋าอยู่ที่อ่าตลาดสดเนาะกทมอ่ะรีวิวรอบๆตัวนี้คันนี้จะเป็นล้อสีน้ำเงินนะฮะโทนน้ำเงินนะครับล้อสีน้ำเงินครับอ่าอาร์มสูตรนะฮะโช้คหน้าหัวกลับ upside down ครับเหมือนกันครับขออนุญาตรับเครื่องครับโช้คหน้าอ้าวดูเผินๆถ้าคนดูไม่เจาะลึกไม่เจาะจงเข้าไปก็อาจจะเหมือนกันอาจจะคล้ายๆกันก็ว่าได้เนาะแต่ที่จริงคันนี้จะต่างกันอยู่ที่เรื่องท่อคันหนึ่งขึ้นบนอีกคันหนึ่งลอดล่างครับผมแล้วก็เรื่องอะไรล่ะอาร์มสูตรครับคันหนึ่งสั่งโทนสีน้ำเงินครับจัดไปอีกคันหนึ่งก็ผมเลยใส่เป็นโทนสีบอลให้ครับประมาณนี้ครับผมอย่างอื่นก็คล้ายๆกันครับก็เบาะชุดสีบางโคลนหน้าครับต่างๆชิ้นส่วนต่างเหมือนกันหมดนะฮะอันนี้นี่ฝากไปด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี นะตัวนี้ผมทำปกติก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เป็นรุ่นคาบูนะฮะถ้าสตาร์ทมือนิ้วจิ้มเนี่ยมาดูนี่อ่าปกติ สามหมื่นห้าพัน สตาร์ทเท้าคันนี้จะเป็นสองระบบครับก็คือสตาร์ทเท้าด้วยมือด้วยนะฮะนี่ครับก็ สามหมื่นห้าพัน สตาร์ทมือเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น สี่หมื่น ครับผมเพิ่มหัวกลับ upside down เป็น สี่หมื่นห้าพัน ครับผมเพิ่มอาร์มสุดก็เป็น ห้าหมื่น ประมาณนี้เนาะครับผมครับส่วนคันนี้ก็จะเป็น สามหมื่นห้าพัน ครับอ่าเพิ่มหัวฉีดก็ ห้าพัน เป็น สี่หมื่น คันนี้เป็นระบบหัวฉีดนะตัวนี้เป็นระบบคาบูครับผมหัวฉีดก็จะดูแลง่ายครับผมเช้าสายบ่ายเย็นติดง่ายนะนี่ ครับผม เอฟ ไอ นะฮะ ครับระบบหัวฉีดครับดูแลง่ายน้ำไม่เข้าประมาณนี้แต่นี่เป็นคาบูน้ำเข้าไม่ใช่ก็ไม่เข้าแต่ว่ามันจะต่างกันหลายหลายอย่างครับ ข้อแตกต่างก็จะมีให้เห็นนะตัวนี้ก็ยืนพื้นที่สามหมื่นห้า ครับโช้คหน้าก็ห้าพันก็เป็นสี่หมื่น ครับสตาร์ทมือก็ห้าพันก็เป็นสี่หมื่นห้า ระบบหัวฉีดก็เป็นห้าหมื่นครับอาร์มหลังสุดก็เป็นห้าหมื่นห้าประมาณเนี้ยผมก็เลยยนยวนกันไปนะฮะฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะถ้าอยากได้ตัวไหน อะไรตัวไหนยังไงที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ซาเล้งพ่วงข้าง ครับทำเบาะวิบากสีครับผมอ่าอะไรล่ะ หลายอย่างโช้คหน้านะโช้คหน้า เนี่ยมีทุกรุ่นมีทั้งหัวกลับวัชดาแล้วก็หัวตั้งธรรมดาครับผมฝากอุดหนุนได้ครับผมแล้วก็รถมือสอง ครับรถซาเล้งพ่วงข้างซาเล้งเปล่าๆจะไปติดเองก็ได้ประมาณนี้นะก็คือสามารถสอบถามได้โทรเข้ามาเลยครับ ตีสามตีสี่ตีห้าได้หมดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าผมไม่หลับหรือว่าเมานอนนะฮะประมาณนี้ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับผมมา เอฟ ซี ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับทักทายเฉยๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่า เมื่อนี้อาจจะมีรายละเอียดเจาะจงขึ้นมาอีกครับผมครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับแสงจะหมดแล้วนะฮะครับผมสวัสดีครับ